สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องพิมพระบ้านราคาถูกนะคะ วันนี้จะเป็น EP ที่ 44 แล้วนะคะ ทางเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แต่ถ้าโอนมีส่วนลดให้นิดหน่อยนะคะ เวลาสอบถามให้สอบถามเป็น EP และหมายเลขนะคะ เวลาปิดก็ให้ปิดเป็น EP และหมายเลขเช่นเดียวกันนะคะ สนใจสอบถามดูรูปภาพเพิ่มเติมผ่านไลน์แอดนี้ได้เลยนะคะ หรือสะดวกเป็นเบอร์โทรก็ได้จ้า เดี๋ยวเรามาชมองค์ที่ 1 ก่อนเลยนะคะ หมายเลขที่ 1 นะคะ 750 บาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่ 2 นะคะ ชอบค่อยปิดนะคะ ถ้าไม่ชอบผ่านก่อนได้จ้า ไม่ปิดเล่นนะคะ ข้างหลังค่ะ หมายเลขที่ 2 นะคะ 1,150 บาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่ 3 นะคะ ด้านข้างนะคะ ข้างหลังจ้า อีกข้างนะคะ หมายเลขที่3นะคะ750 บาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่4นะคะ
เลขบัญชีไปให้ทางไลน์นี่แหละค่ะ ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวหนูทักไปบอกนะคะ หนูยังไม่ได้คิดราคาค่ะ
ข้างหลังจ้า หมายเลขที่4นะคะ 1,500 บาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่5นะคะ ด้านข้างนะคะ ข้างหลังจ้า อีกข้างนะคะ หมายเลขที่ 5 นะคะ 750 บาทจ้า ทางเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แต่ถ้าโอนมีส่วนลดให้นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์ที่ 6 ต่อเลยนะคะ ข้างหลังนะคะ หมายเลขที่ 6 นะคะ 1,250 บาทจ้า ทักมาสอบถามดูรูปภาพเพิ่มเติมผ่านไลน์แอดนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปหมายเลขที่ 7 จ้า ด้านข้างนะคะ ข้างหลังจ้า อีกข้างนะคะ หมายเลขที่ 7 จ้า 750 บาทนะคะ ต่อไปหมายเลขที่ 8 จ้า
6 1,500 1,800 1,850 1,850 ต่อ 1,500 ต่อรองเขาแล้วเนาะเขาบอกเขายังไม่ได้คิดราคา 5,850
ข้างหลังนะคะ หมายเลขที่8นะคะ 1,250 บาทจ้า ไปพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาหมายเลขที่9จ้า หมายเลขที่9นะคะ 2,500 บาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่10นะคะ ข้างหลังนะคะ หมายเลขที่10นะคะ 850 บาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่11นะคะ ข้างหลังนะคะ หมายเลขที่11นะคะ 650 บาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่12นะคะ ฐานจ้า หมายเลขที่12นะคะ650 บาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่13นะคะ ด้านข้างนะคะ ข้างหลังจ้า อีกข้างนะคะ หมายเลขที่13นะคะ650 บาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่14นะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลขที่14นะคะ650 บาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่15นะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลข15นะคะ650 บาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่16นะคะ ข้างหลังนะคะ หมายเลขที่16นะคะ450 บาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่17นะคะ ข้างหลังค่ะ หมายเลขที่17นะคะ450 บาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่18นะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลขที่18นะคะ450 บาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่19นะคะ ข้างหลังนะคะ หมายเลขที่19นะคะ450 บาทจ้า ต่อไปหมายเลขที่20นะคะ
ฝากติดตามช่องน้องพิมพระบ้านด้วยนะคะ
หมายเลข20นะคะ450 บาทจ้า สนใจสามารถสอบถามผ่านไลน์แอดนี้ได้เลยนะคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ใครที่สะดวกเป็นโทรก็โทรหมายเลขนี้เลยนะคะ รบกวนพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ